ครับวันนี้มีกล่องพัสดุมาถึงบ้าน สงสัยจะเป็น ของ จาหนาถึงผมครับ
มันก็น้อยใจเลย
จาก
ทุกหลังมีแต่หมา
นางสาว สุภารัตน์ดำสำโรงครับ สิแม่นของขวัญยายตึงวะ นั่งแม่นั่งเบิ่งนะเอาแกะแกะ
เห็นบ่ เนี่ยหกคำแล้ว ลายสองแล้วมันละทางสวย
เอาทักทายกันแม่ก็พอเขาว่าให้แม่ก็พอเว้าในกล้องแม่ว่าซั่น
โอ้ย มันก็เมาหยังของในกล่องนะ
มองกล้องแล้วก็เว้าคือจั่ง เอาละพ่อ
ว่ามันหนังบ่
มองทางไหน
ไอ้พวงบอกคือ หยังล่ะ
จักยังบ่รู้เลย มีคนเว้าเก่งครับเว้าคือคอยงองแงงอยู่
บ่มีผู้ใดเว้าเก่งหรอก
เออ
ให้กันแต่พอเก่ง
สวัสดีลูก
อือ
ว้า ของขวัญ
นั่น แหละ ใส่อิหยังแม่
ของขวัญอีหลาวะ
บ่
ของขวัญอีหลาวะนี่
ข้าวปั้น
บ่
นี่ละ
นั่น ใส่ปั้นมาเบิ่งตุ๊กตูน เออ เสื้อผ้าครับของแสบนะครับ
อืมนี่ให้ข้าวปั้น
คนมากๆครับ
น้องหมานี่ข้าวปั้น
ให้ปั้นน้ำจักโตหนึ่งเออ เป็นเสื้อผ้าเนาะ โอเคโอเค
ก็ปั้นเลย
ปั้นมาเบิ่งกันน่ะ
ก็ปั้น ไปจอมแมวอยู่หุ่น
กี้เขายังถามอยู่ใต้คอมเมนต์ว่า เสื้อผ้าได้ยังชุดสวยได้ยังว่าอยู่ได้แล้วเด้อครับบัดนี้ ค่าเตะแต่บอลครับหน้าดำหมด มันก็ไปเตะอีกแมตช์สุดท้ายแล้ว
ของแสบแต่เดี๋ยวสาวนี่ติดสโก้เทค
สวยๆเลย
เอาขอบคุณแม่ขอบคุณมาที่นี่ จัง
ขอบคุณค่ะที่ส่งมาให้
อืม
ดีใจจังเลย อืม
ปั้นมาสนใจเลยว่าบ่มาเบิ่งเลย
ปั่นข้าวบึงแมว แต่ชุดสวยๆ
โอเคครับ ขอบคุณมากๆเพิ่นแบ่งให้ปั้นตัวหนึ่งถูกใจเป็นหยังแล้วนั่น เฮ้ยล่ะเมียวเมียว แสบมาเอายายตึงอีปั้นแล้วเด้อนี่
จอดจอดแมว
โอ้ยแสบมาแล้ว
ปั้นเนี่ยปั้น ปั้น
มาแล้ว
พูดไปนอนอยู่เกีย
โอเค แค่นี้แหละครับขอบคุณมาก